แมทภีรนีย์ออร่าเจ้าสาวโบนันซ่า ยืนยันคบตอนโสดไม่ผิดศีลธรรม แมทภีรนีย์ฟิตโชว์หุ่นลีลาสเต็ปท่ายาก ออร่าเจ้าสาวโบนันซ่า แมทภีรนีย์ยันรักสงกรานต์เตชะณรงค์ยังหวานเหมือนเดิม ขอบคุณที่จับมือกันมาตลอด รับข่าวไฮโซพกพรประภาทำเสียภาพลักษณ์วอนให้จบเรื่องนี้ พร้อมเปิดใจถึงข่าวที่เจอครั้งล่าสุด โดยสาวแมทเปิดเผยว่าอยากขอบคุณพี่สงกรานต์และครอบครัวที่ช่วยแก้ข่าว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทอดทิ้ง และจับมือแมทตลอด และสิ่งที่แมทซาบซึ้งในหัวใจมาโดยตลอด ก็อยากขอบคุณจากหัวใจ ส่วนความรักกับสงกรานต์อย่างที่หลายคนทราบนั้น สาวแมทยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้เลิกกัน ยังคงรักกันเหมือนเดิม พี่เขายังให้กำลังใจ ส่วนข่าวที่ออกมาว่าเลิกกัน ทางพี่สงกรานต์ก็ไม่ได้หยุมหยิมอะไรกับพวกนี้ เพราะเขาทำงานเยอะ มีเป้าหมายในชีวิต และเรื่องพวกนี้ไม่สามารถดึงความสนใจกับเขาไปได้ ทางนี้ทางด้านสาวแมทเผยอีกว่า สงกรานต์เป็นต้นแบบที่ดีให้แมทในหลาย ๆ เรื่อง ถามว่าชีวิตเปลี่ยนไปเพราะคบกับเขาจริงไหม คือในมุมของแมทมองว่าเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ตั้งแต่คบเราดูโตขึ้นในด้านความคิด เพราะเขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเยอะมาก แล้วเขาก็เจออะไรที่หนักกว่าเรานอกจากนี้ยังบอกว่าเธอนั้นไม่ใช่คนใจร้อน แมทบอกต่างคนต่างพยายามค่อยๆปรับกัน ส่วนเธอนั้นเป็นคนขี้เป็นห่วง ซึ่งตอนนี้ก็แฮปปี้ชอบแบบนี้ ชอบธรรมชาติ มันลงตัวพอดีหมดทุกอย่าง